สวัสดีผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda Accord Gen เก้า นะครับตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Minor Change นะครับแต่เป็นตัว Tech นะครับมันจะเป็นล้อลายเดียวกับตัว ที่เป็นตัวท็อปก่อนหน้านะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว Minor นะครับขอบในนะครับจะเป็นสีเทาเข้ม นะครับถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ Tech นะครับตัวแรกมันจะเป็นตัวสีเงิน นะครับถ้าเป็นตัวไฮบริดจะเป็นขอบดำนะครับแล้วก็มา Minor Change ที่เป็นขอบเทาแล้วก็ Hybrid Minor Change จะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับเวลาไล่ล้อมันจะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นล้อขอบสิบแปดเดิมแท้ นะครับลายของเขานะครับก็จะลูกค้าหลายท่านมักจะเรียกลายเพชรนะครับเพราะว่ารูปทรงตัวนี้เขาเหมือนเพชร นะครับตัวนี้เป็นขอบสิบแปด Honda แท้นะครับห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามผมเคยขาย ขายล้อตัวนี้ใส่กับรถ Honda Step Wagon ก็เคยมาแล้ว Civic ก็เคย นะครับใส่ได้กับรถหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะ นะครับดูหลังล้อกันตัวนี้นะครับล้อแท้นะครับมี คำว่า Honda Motor นะครับชัดเจนนะ Honda Motor นะครับ Co แอล ที ดี บริษัท Honda Motor นะ นะครับเป็นขอบสิบแปดนะครับกว้างแปด Offset อยู่ที่ห้าสิบห้า นะครับ Offset อยู่ที่ห้าสิบห้านะ นะครับสวยงามนะครับชัดเจนนะล้อแท้นะครับล้อตัวนี้นะครับ ให้ดูก่อนนะครับ ข้อดีของล้อเดิมนะครับหลักๆเลยนะครับให้ท่านทราบเลยนะ เวลาท่านเอาไปใส่กับรถตรงรุ่นนั้นนะท่านไม่ต้องแต่งเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับความแข็งแรงมาเต็มนะครับพวกนี้เขาทดสอบนะครับก่อนจะปล่อยรถออกมาขายอยู่แล้ว นะครับเพราะเขาไม่ยอมให้ปัญหาเล็กๆน้อยๆทำให้รถเขาขายไม่ได้ นะครับล้อพวกนี้ถูกทดสอบมาในระดับหนึ่งแล้ว นะครับล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถห้ารู Honda ที่ผมบอกไปทุกคัน นะครับอยากใส่รุ่นไหนไม่แน่ใจสอบถามมาได้ถ้าใส่ไม่ได้ผมก็จะมีรายอื่นแนะนำให้บอกความต้องการมาได้เลยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ ไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ